เฮ้ยเหนื่อยจังเลยพักนี้ ต้องดูเด็ก เพิ่มกะเข้าไปอีก โอ้ยลำพังเป็นหมอก็เหนื่อยพออยู่แล้ว เฮ้ยว่าแต่ข้างบนนี่อากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิแสงสว่างส่องไปได้ไกลเลย โหทะเลก็แต่ว่าเห็นแค่นี้เองข้างบนมันสูงอะเนาะนี่ก็มืดแล้วด้วย ไม่รู้จะมีใครรู้หรือยังว่าเขามีสถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย ฮ่าอากาศบริสุทธิ์
เฮ้ยจริงๆด้วย ดูสิเฮ้ยเอาเดี๋ยวก่อน
อ้าว คุณพยาบาล
เอาคุณหมอเอกเหรอ
อ้าวว่าไงคุณพยาบาลฝน
ขึ้นมาทำอะไรบนนี้อ่ะ
โอ้ผมขึ้นมาพักข้างบนน่ะอากาศข้างบนดีนะเนี่ย
โอ้พยาบาลก็ขึ้นมาพักข้างบนเหมือนกันข้างล่างวุ่นวายน่าดูเลยอะตอนนี้เวลาพักก็เลยขึ้นมาสูดอากาศว่าจะแอบงีบสักหน่อยด้วย
<laughs> จะมีเวลาพอให้งีบขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าข้างล่างน่าสงบดีแล้วนะ
เด็กๆเข้านอนแล้วก็ได้พักผ่อนนิดนึงอะนะ
อากาศดีนะเนี่ยลมเย็นโชยมาเลยอะ
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาสร้างประภาคารวันๆทำแต่งานไม่ได้มาดูอะไรเลยเนี่ย
ใช่ใช่สวยน่าดูเลยนะดูสิ ทะเลก็สวยสวย
เนี่ยคุณพยาบาลดูสิแต่ว่าทะเลเราเห็นสั้นไปหน่อยเนาะเพราะว่ามันมืดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวก่อนคุณหมอเอกดูเหมือนว่าตอนนี้นะจะมีเด็กที่ป่วยข้างล่างด้วยล่ะ
นี่ก็ใกล้เวลาลงไปตรวจแล้วนะ เฮ้ย ได้พักกันแป๊บเดียวเอง
เอ้ยคิดแล้วเหนื่อย
เอาเราลงไปดูกันดีกว่า
ไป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 
เดินดีๆนะสูงระวัง
โหมันสูงมากๆเลยนะเนี่ยเพิ่งสังเกตเห็น
ว่าแต่ที่นี่เปิดเมื่อไหร่เขาน่าจะพาเด็กๆมาเที่ยวนะดูสิจัดเตรียมเปลไว้แล้วเนี่ย
แต่มันก็น่าจะอันตรายน่าดูนะเพราะว่ามันสูงอ่ะ
มันก็ต้องแล้วแต่เขาพามาแหละเราคงพามาที่นี่ไม่ไหวหรอก
ลงมาข้างล่างเร็วเข้า ต้องรีบไปดูเด็กๆแล้วล่ะ
เฮ้ยได้พักสักทีโอ้ช่วงนี้เด็กๆเนี่ยป่วยกันเยอะมากเลยนะ แล้วคุณพยาบาลออกไปดูเด็กๆน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะมั้ง ไม่รู้ว่าจำนวนเด็กเยอะขึ้นหรือเปล่าแต่เด็กไม่สบายก็เยอะขึ้นนะเนี่ย
คุณหมอคุณหมออยู่ไหนอะ
ฮะ เอ๊ะเสี
คุณหมอ
ยงใครมาร้องอยู่แถวนี้เนี่ยฮะ
คุณหมอ คุณหมอช่วยด้วยอะ ช่วยด้วย
ใครร้องอ้าว
คุณหมอ
เกิดอะไรขึ้น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออ
ฮันน้องอ่ะฮันน้องป่วยอ่ะ
น้องเป็นอะไรโอ้โห
ฮันน้องป่วย
น้ำลายยืดเลยทีเดียวเชียว
ฮันน้องป่วยน้องป่วย
อ๋อ
น้องไปดูชีน้องดูชีอ่ะ
โอ
ฮันน้อง้เป็นไงมั่งอ่ะ
เดี๋ยวหมอขอดูสภาพเบื้องต้นก่อนนะ
อันแย่
ห
อันแยู่
เป็นหลายอย่างเลย
อันแย่
เดี๋ยวหมอขอเอาไปเช็คที่ เตียงดีกว่าตามมาเร็ว
อันแย่
เดี๋ยวนะขอหมอเช็คแป๊บนึงนะ โหมีแผลที่ขาด้วยดูสิ
อันน้องเป็นไงมั่งอันน้องเป็นไงอ่ะ
ก็โอเคนะนอกจากแผลแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นนะ อ๋อ
สงสารน้องอ่ะ
แล้วหนูอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วไม่มีพี่เลี้ยงเลยเหรอข้างนอกนะฮะ
ไม่มีใครเลี้ยงเลยอ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวโอ้ว่าแล้ว มีกลิ่นอะไรด้วยนั่นไง
กินยายเหรอ
น้องอึออกมาซะแล้วนะสิ
น้องอือเหรอ
งั้นเดี๋ยวคุณหมอจะไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องก่อนนะแล้วก็เอาน้องอาบน้ำนะ
เอาไปด้วย
ไปตามมาเร็วว่าแต่ว่าหนูชื่ออะไรเนี่ยฮะ
ชื่อน้องฝนนะ
ชื่อน้องฝนเหรอ
ได้แล้วอ่ะ
น้องฝนเป็นคนจีนหรือเปล่าทำไมเสียงเหมือนคนจีนเลย
ไม่ใช่ฉันหน่อยเขาเป็นเด็กน้อยน่ารัก
อ๋อเอามาตามมาทางนี้ก่อนก่อนที่น้องจะร้องหนักไปกว่านี้ทำไมน้องซึมๆอ่ะเดี๋ยวต้องเอาไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะ
รอด้วย
เอ้าอ๋อลืมไปเป็นเด็กวิ่งช้า โห
ไปแล้ว
แล้วคุณพยาบาลไปไหนซะแล้วนี่
ไม่รู้อ่ะเข้ามาก็ไม่เจอใครแล้ว
โอ้ก่อนอื่นก็อาบน้ำก่อนดีกว่าไหมน่าจะดีนะอาบน้ำก่อนนะ โอ้นี่อาบน้ำอาบน้ำ เป็นยังไงมั่งครับ
ฮ่า ฮ่าฮ่าร้อนนะร้อนนะอุ้มหนูมั่งจีอุ้มหนูมั่งจี
อ๋องั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนนะน้องจะได้สบายตัวเนาะ เอาละเปลี่ยน โห เยอะมากเลยอะโอ้โห
อะไรเหรอ
โอ้อึเต็มเลยเดี๋ยวหมอปะแป้งเยอะๆหน่อยนะอึจะได้เหลือน้อย
ปะแป้งตรงไหนปะแป้งจองนี้เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วโอ้เรียบร้อยละ น่าจะดีขึ้นแล้วนะ
หมอหนูหิวอ่ะ
น้องหิวนมอ่ะ เดี๋ยวเราไป
หนูก็หิวอ่ะหนูก็หิวอ่ะ
งั้นเราไปหานมให้น้องกินกันดีกว่ามาทางนี้มาเร็ว
กินนมเหรอ
ขี่รถตามมาขี่รถตามมา
กินนมมั่งจี
เฮ้ยแต่เราโตแล้วเรายังกินนมอยู่อีกเหรอ
เอากินจิ
เอาละเดี๋ยวขอหมอชงนมก่อนนะ โอ้น้องน้ำลายยืดแล้วดูสิ
หนูก็น้ำลายยืดเหมือนกันนะ
เอา ร้องทำไมเดี๋ยวก่อนรอคุณหมอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวป้อนนมก่อนอ่ะหนูกินนมก่อนจ้า
กินมั่งจี
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
กินมั่ง กินมั่งอ่ะกินมั่งอ่ะ กินมั่ง กินนมมั่งอ่ะ
เอาละ น้อง โอ้ยดูวุ่นวายแท้เดี๋ยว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 เอาให้น้องลงมาเล่นแถวนี้ก่อนแล้วกัน แล้วของเรานี่เป็นยังไงเนี่ย
หิวนมมาหิวนมมา
โอ้คุณหมอว่าหนูตัวหนักเกิน <laughs> หมออุ้มไม่ไหว โหดูดิ โหนี่กินนมตาอะไรเข้าไปเนี่ยทำไมถึงตัวใหญ่ขนาดนี้รอแป๊บหนึ่งนะ
หิวนมมา หมอทำไรอ่ะ
หมอกำลังชงนมอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
น้ำลายยืดแล้วเห็นเปล่า
หมอต้องเตรียมสัดส่วนของนมให้เรียบร้อย นะ จากนั้นหมอก็จะป้อนนมแล้วนะ
ให้กินนมเหรอ
อ้าวกินนมเข้าไปจ้า
เขายังชั่วหน่อยฮะ
อ้าวน้องหายไปไหนแล้ว
น้องอ่ะน้องหายอ่ะน้องไปไหนอ่ะน้องอ่ะ
น้องไปไหนซะแล้วทำยังไงดี
น้องหายไปไหนแล้วอ่ะน้อง
เดี๋ยวเราไปตามหาน้องกันดีกว่านะ
น้อง
น่าจะไม่อยู่ในห้องแล้วสงสัยคลานออกไปข้างนอก
น้องไปไหนเนี่ย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปช่วยคุณหมอหาน้องก่อนเร็วเดี๋ยวน้องหายออกไปตรงอื่น
น้อง น้อง
น้องไปไหนแล้ว
น้องไปไหนอันนี้ไงอันนี้ไงเจอแล้ว
อ้าวนี่ไง
น้องอ่ะน้อง
โหเป็นยังไงมั่งเนี่ย
โอ้เอ๊ะ เอาแหละเอาแหละ เอาแหละ
งั้นเดี๋ยวคุณหมอจะพาน้องไปเล่นข้างนอกนะดูท่าทางน้องอยากออกไปเล่นข้างนอกมากเลย
ไปด้วยจี
อ่ะไปไปไป แล้วจะแบกหนูไปยังไงดีเนี่ย
เดี๋ยว หนูขับรถไปก็แล้วกัน
<laughs> โอเคเอาน้องไว้ข้างหลังแล้วกันเนาะ ไปกันดีกว่า
รอด้วยจีรอด้วยจี
เดี๋ยวคุณหมอเปิดประตูให้เอานี่มันปิดนี่นะ มาไปทางนี้กันดีกว่า
ไปไหนหรอ
นี่เลย ตรงนี้เนี่ยมีไม้กระดกด้วยนะ
ไม้กระดกเหรอ
ใช่แล้ว
รอด้วยจี
มาเล่นกันตรงนี้ดีกว่า
บึ้นบึ้นนะบึ้นบึ้นนะ
ปึ๊บขึ้นแล้วจ้ามาเลย
นั่งไม่ได้อ่ะ
อ้าวทำไมนั่งไม่ได้ล่ะ
ไม่รู้อ่ะนั่งไม่ได้อ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะ
นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้อ่ะ
อ้าวนั่งไม่ได้เหรอ
นั่งไม่ได้นั่งได้แต่อันนี้อ่ะ อันนี้นั่งได้
<laughs> ทำไมน้ำลายยืดอีกแล้ว
ไม่รู้อ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะแอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหมอจะเอาน้องขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวน้องโดนทับหิวอีกแล้วเหรอ
หิวอ่ะ
เอาน้องเล่นตรงนี้ก่อนละกันนะ
หิวเจ้าอ่ะหิวเจ้า
หิวเจ้า โอ
หิว้เจ้าอ่ะ
ทำไมดูวุ่นวายจังเลยเอาละงั้นเดี๋ยวเอาขึ้นหลังแล้วหมอลง
หิวเจ้า
มา เราไปด้วยกันให้หมดนี้เลยแล้วกันนะ จริงๆเราต้องขึ้นข้างหลังนะเนี่ย
แหมหิวเจ้า
โอ้ เฮ้ยการเป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยมันยุ่งยากวุ่นวายดีจริงๆ
หิวเจ้าอะหิวเจ้า
เอาละคุณหมอมาแล้วแป๊บหนึ่ง ดีนะไม่มีเด็กป่วยตอนนี้ หิวข้าวหิวข้าวเลยเหรอหิวข้าวเดี๋ยวเช็คก่อนโอ้หิวข้าวนะเอาข้าวมาก่อน เอาข้าวมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟีดฟู้ดตรงนี้เลยกินเลยจ้า
น้ำทำไมมีแต่ข้าวต้มอ่ะ
มีแค่ข้าวต้มอย่างเดียวนะ
อยากกินสปาเกตตี้อ่ะ
สปาเกตตี้หมอทำไม่เป็น
อ๋อไม่เอาอ่ะเจ้าคุณพยาบาลนะเอาคุณพยาบาลคุณพยาบาลทำสปาเกตตี้ได้ด้วยนะ
ว่าแต่ว่าคุณพยาบาลหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะจี
เดี๋ยวนั่งเล่นกันในนี้ไปก่อนนะคุณหมอเริ่มปวดหลังแล้วจ้า
หิวนมมาหิวนมมาหิวนมมา
โอ้
หิวนมมาหิวนม หิวนม
โอ้ยตายแล้วแล้วคุณหมอจะเลี้ยงดูพวกหนูยังไงเนี่ย
หิวนม
โอ้ ไม่ไหวแล้ว คุณหมอขอนอนด้วยคนคุณหมอไม่ไหวแล้วจ้า
หิวนมมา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 หิวนม
โอ้ยแล้วจะทำยังไงดีอ่ะ
หิวนมมา เอมมี่หิวนมด้วยใช่เปล่าเอมมี่หิวนมมา
โอ้
เอ้ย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 ขัดใจขัดใจขัดใจ
<laughs> คุณพยาบาลมาช่วยที <laughs>